สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ฮะหนูก็ปฏิบัติ เหมือนเช่นเคยแต่รู้สึกว่าจิตใจมันทำไมสงบจังเลยมันไม่ค่อยฟุ้งซ่านไปไหนมาไหนเท่าไหร่
เหรอฮะ มันสงบ
ก็มีความรู้สึกตัวเหมือนกันนะ
มันสงบอยู่กับอะไรล่ะ
มันก็ถ้ามีรูปก็ดูรูปแต่จิตใจมันไม่ฟุ้ง ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
รูปอะไรคะที่เขารู้
รูปอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
เอาสักรูปหนึ่งที่มัน
รูปนั่งสมมติดูรูปนั่งเนี่ย
สะดวก อ๋อ
มันไม่ใช่สงบอยู่กับที่นะ มันใจมันรู้สึกว่ามันอยู่
มันไปสงบอยู่ที่ใจ
เฉยๆมันเป็นที่ใจมันไม่ได้เป็นที่รูป
มันไปสงบอยู่ที่ใจ
ค่ะ
สงบอยู่ที่ใจ
แต่ดูรูปก็รู้ว่ามันเป็นรูปอะไร
เหรอ มันสงบตั้งแต่กี่วันแล้วเมื่อไหร่หรือเพิ่งสงบหรือเพิ่งหรือตั้งแต่มาก็สงบไปเลย
ตั้งมาเลยอาจารย์ ไม่รู้กระตุ้นอะไร
บางทีมันจะ อะไรอ่ะ นี่แหละ ไม่ฟุ้งก็ ฟุ้งก็
มันฟุ้งน้อยที่สุดเลยค่ะ
ลำบาก ไม่ฟุ้งก็ลำบากเหมือนกันมันผิดปกติอะสิคุณ
ฟุ้งก็ฟุ้งมีฟุ้ง มันฟุ้งแต่มันฟุ้งน้อยอาจารย์มันไม่ใช่ว่าฟุ้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันก็เลยไม่รู้สึก
ทำอะไรก็รู้เหตุรู้ผลหมด
ค่ะรู้ค่ะ
ทุกอย่างเลยทุกเรื่องที่รู้
เวลา
ตื่นนอนมา
ทุกเรื่องโดยมากจะรู้ค่ะไอ้ไม่รู้ก็มี
ไอ้ที่ไม่รู้คืออะไรคือตอนไหนที่ไม่รู้อะ
เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนกิริยาบถ เดินอย่างนั่งเนี่ยบางทีเผลอไปหยิบเก็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ย มันโดยที่ยังไม่จำเป็นก็ลุกขึ้นไปอะไรเงี้ย
นั่งนั่งเผลอไปเก็บเสื้อผ้า ถ้าไม่เก็บเกี่ยวกับเก็บเสื้อผ้าก็ไม่รู้
ไม่รู้
งั้นก็ส่วนมากคุณจะรู้มากกว่าหรือ
รู้มากกว่ารู้มากกว่า
ไปเองมากกว่า แต่ไอ้ที่สงบมันไม่น่าจะเป็นนะ
ค่ะ
มันไม่น่าจะเป็น
หนูว่าจิตใจมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบมันเดี๋ยวนี้มัน
มันไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนแต่ก่อน
เพราะว่าความห่วงใยเรามันน้อยลงอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ว่ามันจะสงบสงบไม่มีอารมณ์มันไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะมันรู้สึกว่ามันผิดกับแต่ก่อนว่าเขาก่อนมันเคย
ไม่มี
ฟุ้งซ่านไปนู่นมานี่ แต่นี้มันทำไมว่า
มันภาระเยอะมันก็ฟุ้งเยอะภาระน้อยมันก็ฟุ้งน้อยได้ แต่ว่าไม่ฟุ้งเลยเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
เนี่ย
มันฟุ้งน้อยค่ะอาจารย์ก็เลยแปลกใจตัวเองธรรมดาปกติแล้วจะฟุ้งเยอะ
อ๋อ
คงอย่างอาจารย์ว่าภาระ มันน้อยลงไปแล้วเพิ่งตัด
ภาระมันน้อยคือความห่วงใยน้อยลง
และตัดภาระไปอีกเยอะ
งั้นเป็นการปฏิบัติก็สะดวกว่างั้นเถอะ
ค่ะ หนูก็ยังไม่รู้ว่า ก็เห็นมันยังปกติดีก็เลย
คือมันสำคัญอยู่ตรงนี้ว่าตื่นนอนเราเคยลุกไปไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เรารู้เรื่อง
ค่ะรู้ค่ะ แล้วรู้เหตุเวลาทำอะไรก็รู้เหตุว่า
แล้วก็ เวลาไปก็สำรวมไปได้
ได้ค่ะ
มีอะไรรู้อะไรไปเวลาไปลุก
ก็รูปเดินไป
แล้วจะไปทำอะไร
ก็รู้อีกแปรงก็จะแปรงฟันก็ต้องรู้เหตุอีกว่าเพราะอะไรถึงนึกแปรงเราไม่ได้มีนึกนะฮะแต่ความรู้สึกกันนั้นมันก็ขึ้นมา
เนี่ยนึกกับรู้สึกเนี่ยก็สำคัญนะคุณนะ
ค่ะ
นึกกับรู้สึก นึกบอก ไม่มีเลยเหรอนึกอ่ะ
ไม่ต้องนึกแล้วค่ะอาจารย์
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีนึกอะไรเลยเหรอนึกว่าจะต้องทำ
ไม่ใช่อย่างอื่นอาจจะนึกพูดถึงถ้าแปรงฟันไม่ได้นึก
อ๋อ
ค่ะ
รู้สึกไปเลย
ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างอื่นกินข้าว
กินข้าว ก็พอได้ค่ะ
พอได้นะเรียกว่าพอได้
ค่ะ ค่ะบางทีก็เผลอแต่น้อยครั้งก็เผลอ
อ๋อเผลอตอนไหน
ก็ตอน จะตักอีก
อ๋อ
เวลาข้าวยังไม่ทัน หมดคำเลยหัดก็จะตักขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
เผลอตอนนี้
ค่ะ
แต่เวลาก่อนจะกินก็
ค่ะสำรวมในการ ทานอยู่
กินก่อนจะกินก็กินไปเรื่อยๆหรือว่ามีความจำเป็นต้องกิน
ก็หิวค่ะ
อ๋อ อาบน้ำก็เหมือนกัน
ค่ะ อาบน้ำก็พอรู้ว่ามันแก้ทุกข์
ในฐานะที่คุณหัดไปมานานน่ะก็ฟัง พอฟังได้นะแต่ถ้าเขาสงบรวมอยู่เฉยๆนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ แต่เขาฟุ้งน้อยลงอย่างนี้เป็นไปได้
ฟุ้งน้อยลง ค่ะ
คือเมื่อก่อนนี้มันวิ่งเชี่ยว
ค่ะ
ก็เป็นอันว่าสะดวกไม่มีปัญหา
ก็ยังไม่มีปัญหาหาอาจารย์
ไม่มีปัญหาก็ผ่านได้ อย่าให้ผิดทางไปก็แล้วกัน <laughs> ดีค่ะ
มีปัญหาหนูว่ามันจะ
นั่นปัญหามันก็ต้อง มันคือมีหน้าที่ช่วยให้เข้าทาง ไม่ใช่มีหน้าที่ช่วยไปไหนก็ช่างไม่ใช่ คุณ
ค่ะกราบท่านอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ก็มาหลายครั้งแล้วค่ะอาจารย์ก็ เป็นเหมือนกันทุกครั้งคือ มาวันแรกเนี่ยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็จะ พอเข้าไปถึงในห้องประมาณชั่วโมงนึงก็จะหลับ
เชื่อ
ไม่รู้เรื่องเลย
เกินเชื่อซะอีก
จนกระทั่งถึงวันเช้าตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะอาจารย์ก็
นะฮะ ตอนเช้าตื่นหรือเปล่าว่างั้นเถอะ
ตื่นไงแต่ก็หลับ
บางทีเช้าขึ้นมันยังไม่ตื่นเลย
คือหลับยาวนานมาค่ะอาจารย์วันแรกนะคะก็
หลับสนิท
สนิทเลยค่ะอาจารย์ก็ไม่ค่อยรู้วันที่สองก็จะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ค่อยรู้สึกตัวเท่าไหร่ต้องเรียนให้อาจารย์ทราบว่าวันที่ตื่นขึ้นมาสมมติว่าวันเสาร์เนี่ยนะคะอาจารย์วันอาทิตย์ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ย ยังไม่รู้เลยค่ะบางทีว่าอยู่ที่ไหน
<laughs> แน่นอน
ซึ่งแย่ ก็รู้สึกตัวว่า
<laughs> ไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้
แย่ ไม่รู้เลยค่ะอาจารย์ แล้วก็วันที่สองก็จะฟุ้งมาก ฟุ้งมากแล้วก็จะหลุดอยู่เป็นประจำ เช่นจะเข้าบางทีจะเข้าห้องน้ำก็ไปถึงห้องน้ำแล้วถึงจะรู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็
เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
ไปได้ไงก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะอาจารย์แล้วก็
จริงๆ อย่างเงี้ยเป็นการศึกษาเขาคุณ
ค่ะ
ไม่สำคัญหรอก อะไรไม่สำคัญหมดละ
ก็ซึ่ง
ศึกษาเขาเท่านั้นเอง
แต่ท้อถอยนะคะอาจารย์
ฮะ
ก็ท้อถอยบ้าง
ท้อถอยอ่ะ
ค่ะค่ะ
หดหู ใจอ่ะหดหู นี่แหละถีนะล่ะ
ค่ะ
รู้จักชื่อเขาไว้เนี่ยตัวเขาเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่มิทะนะ ถีนะกับมิทะคนละตัวกัน
ค่ะ
นี่แหละอันนี้แหละถีนะ
ก็มีความรู้สึกว่า คือเมื่อสมัยก่อนนี่คิดว่าตัวเองเก่งนะคะอาจารย์
เชี่ยว
ค่ะเชี่ยว
เชี่ยวผิด
ค่ะ แล้วก็
ไม่ได้ศึกษาหรอกเชี่ยวแล้วก็
ค่ะ แล้วก็พอไปเรียนพระพิธรรมก็ ปีแรกก็ท้อถอยค่ะอาจารย์ปีแรกนะคะอาจารย์
ใช่จิตใจท้อถอยเรามีเยอะมากเลย ถ้าเราจะเอาอะไรสิมันถึงจะกล้า ถึงจะแหม ต่อสู้เพราะอะไรวิตามิน <laughs> กิเลสเป็นวิตามินอย่างดีเลยเพราะไอ้ที่จะทำละกิเลสแล้วโอ้ยจะตายทีเดียว
แล้ว ก็ได้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ตอนที่ฟังพระท่านพูดแล้วก็ฟัง พี่ๆน้องๆตรงนี้ก็รู้สึกว่า มีความสุขนะคะอาจารย์แปลกค่ะก็ได้คือเวลาที่ฟังอะไรดีๆเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า
เรามีอัธยาศัยชอบ มีศรัทธามีฉันทะ ก็เลยทำให้เป็นสุขไม่งั้นเราก็รำคาญพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย รูปนามๆไม่เข้าท่า
ก็พยายามค่ะอาจารย์พยายามค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังพยายามอยู่ก็ พอดีได้ฟังหลายท่านก็บอกว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะอาจารย์
คุณก็ไม่หลับแหละ
ก็ หลับค่ะอาจารย์
อ๋อดีแล้วหลับไม่เป็นไร
แต่ว่าปีแรกๆไม่หลับนะคะอาจารย์ตอนแรกๆมาไม่หลับ
มันหลับมันระแวง
ใช่ค่ะอาจารย์
ใจมันคอยระแวงเพราะเราไม่คุ้นเคยไง
ที่สุด ใช่ค่ะอาจารย์
สถานที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไม่คุ้นเคยเขา
ใช่ คือระแวงนี่เป็นอันดับหนึ่งนะคะอาจารย์พอตอนหลังเนี่ย
พอเราคุ้นสักหน่อยเขาก็หายแล้ว
ค่ะพอไม่ระแวงก็นอนได้ค่ะ ก็
เพราะงั้นต้องอยู่ให้คุ้นเคยมาบ่อยๆคุ้นเคยคนที่เข้ามาบ่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบอยู่นู่นในนู่นเพราะเขาคุ้นเคย เขาไม่กลัว
ค่ะ ก็ขอฟังไปเรื่อยๆอะค่ะอาจารย์เนี่ย
ค่ะดีถูกฟังให้เข้าใจแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
สำคัญที่สุดเรื่องความเข้าใจถูกต้อง ถึงเรายังทำผิดอยู่ก็ไม่มีปัญหา มันช่วยจิตใจเราได้การฟังอ่ะเพราะเรา ผู้พูดกับผู้ตอบอะไรอย่างนี้นะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยคุณค่ะ ดีแล้วไม่เป็นไรอ่ะต้องต่อมา
ครับสวัสดีท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คือ ผมนี่ <coughs> จะค่อนข้างฟุ้งเยอะฮะ พอฟุ้งเยอะก็จะเผลอเยอะ
อ๋อ
และบางทีจะชอบเผลอกลายเป็นท่องครับที่ก้าวไปก็เป็นรูปเดินรูปเดินรูปเดินไปเรื่อยๆที่รูปนั่งก็หายใจเข้าก็รูปนั่งหายใจออกก็รูปนั่ง
เลย <laughs> เอางั้นไปซะ
มันจะเริ่มจากฟุ้งก่อนนะครับ
เลย
แต่สักพักก็รู้เอ้าไปท่องแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ยังพอจะกลับมาได้
อืม
แต่กลับมาได้ก็ได้แค่แป๊บๆไป9 2 9ก็หลุดอีกแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
จะฟุ้งเยอะครับ
อืม
แล้วก็มีตอนนั่งนี่ครับบางทีตอนนั่งพอเราทำความรู้สึกไปที่รูปนั่งนะครับ
รู้จักตัวเองได้นะ อืม
พอรู้สึกไปถึงรูปนั่งปุ๊บจะมีความง่วงตามเข้ามาด้วย
อืม
เข้ามาด้วยทุกครั้งเลยครับมัน
อืม
เบาบ้างแรงบ้างเนี่ยครับ
หงุดหงิดไหมล่ะ
ก็มันบางทีถ้ามันก็มีเหมือนกันครับ หรือถ้าเขามาแรงๆ
<laughs> ต่อต้าน
ทีมาแรงๆปุ๊บเขาจะหลับฝันไปไม่รู้ตัวถ้านั่งๆแล้วก็หลับฝันไปเลย
เลย เอางั้นเลยเนาะ
แล้วพักก็รู้ว่าฝันฝันนี่ก็จะตื่นมา
ฝันกลางวันก็ได้ด้วย
ฝันทั้งที่ยังนั่งนะครับ
อืมเป็นไปได้เนาะจริงๆนะ จริงๆของจริงเรื่องจริง
แต่เขาจะมาทุกครั้งครับพอเห็น
แต่ว่าเราหงุดหงิดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ครับ
เราหงุดหงิดนี่ไม่ถูกหรอกนะ ไม่ถูก เพราะว่าเราไม่มีอำนาจหรอก เราศึกษา ต้องเป็นนักศึกษา เรียนรู้เขาเขาเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าเราหลักการเราควรจะทำอย่างไรตรงเนี้ยที่เราควรจะรู้
ครับ
ทำแล้วทำไงต่อไปนั่งก็หลับฝันได้ไม่เป็นไร แล้วทำไง ต่อไปเล่าไปก็แล้วกัน
ก็ถ้ารู้ตัวก็บางทีก็จะลุกมาเดินฮะ
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
หรือไม่ลุกมาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าอะไรพวกนี้
แต่ไม่ใช่เดินเพื่อให้หาย เดินเพราะ
เดินถ้านั่งต่อมันจะหลับอะ
<laughs> มันหลับอีก <laughs> หลับอีกแล้วมันสะดวกดีไหม
มันจะต้านไม่อยู่บางทียิ่ง
<laughs> ไม่สะดวก
ก็ไม่สะดวก
ฮะ
ที่ยิ่งจะไปดูรูปนั่งพอง่วงยิ่งจะไปดูรูปนั่งจะยิ่งง่วงยิ่งแรงยิ่งแรง ทีก็เลยต้อง
ยิ่งบังคับเขาก็ยิ่งลำบาก
ทำไมดูสงสัยว่าทำไมเขามาทุกครั้งที่เห็นรูปนั่งปุ๊บก็จะต้องมาทุกครั้งที่เพิ่งอาบน้ำเพิ่งอะไรไม่ง่วง
อืม
แต่ถ้ารู้สึกถึงรูปนั่งจะเข้ามาทุกครั้งก็
เหรออืม
จะตามเข้ามาทุกครั้ง
อืมไม่
ที่ดูหนังดูทีวีที่บ้านไม่เห็นตามเข้ามาเลย
นั่นนะสิ
แต่พอมาอยู่นี่ตามมันเข้า
อารมณ์มันต่างกัน
เวลาดูรูปหรือเวลาฟังธรรมก็จะเข้ามาตลอด
เหรอ นั่นดิได้รู้จักตัวเอง เนี่ยอะไรอะไรที่ดีๆเนี่ยไม่ค่อยชอบหรอกนะ
อืม อืม
อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วแม้ชอบจริงๆเลยกิเลสนี่มันเป็นอย่างนี้
อะไรดีๆต้องคอยยกจิตนะครับ แต่พออะไรไม่ดีนี่มันไปเองไม่ต้องยกไม่ต้องอะไร
ใช่ นี่ที่สำคัญนะ
ครับ
เนี่ยวิธีเนี่ยสำคัญต้องคอยยกจิตยกจิตขึ้นสู่อะไร
ก็คือยกจิตที่จะมาใส่ใจอารมณ์หรืออะไร
ใส่ใจอารมณ์อะไร
ก็อย่างถ้ารูปนี่ก็ใส่ใจในการที่จะดูรูปรู้รูปหรืออะไร
แต่กำลังนั่งมาใส่ใจรูปนั่ง
ครับ แต่ถ้ามันง่วงแล้วยิ่งใส่ใจมันก็ยิ่งง่วง
ใส่ใจ ใช่
ก็ค่อยๆ
ถ้าเราง่วงมากๆอันนั้นทำไงล่ะนั่งก็มันก็คอยหลับแล้วทำไง
ก็ถ้าลุกเดินบางทีเดินมาเมื่อยแล้วบางทีไม่ไหวก็ไปนอนครับ
อ๋อ
ก็ไปหลับสักพักหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ก็เดินเดินเดินก็ออกเดินก็ให้ถูกนะ ที่เราง่วงเนี่ยมันไม่มีทุกข์อ่ะ เราอาจจะคิดว่าไปเดินให้มันจะได้หายง่วงเสีย
ครับ อืม
อย่างเงี้ยไม่ถูกหรอก ไม่ถูกเราตั้งอัตราขึ้น
อ๋อครับ
ถ้าเรารู้ว่ามันไม่สะดวกอ่ะ
ก็คือนั่งไม่สะดวก
มันไม่ดูอ่ะดูไม่ได้อ่ะ
อืมครับ
เราก็ไปเดินได้เราก็มีสติในการไปคือสำรวมไป นะแล้วก็มีสติในรู้รูปเดินไปอย่างเงี้ยได้
อืม อืมครับ
อันเนี้ยไอเหตุผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญ
อืม
และอย่างอื่นสะดวก
ก็อย่างอื่นก็สะดวกดีครับบางทีรู้สึกมันจะฟุ้งเยอะกว่าสมัยมาปฏิบัติแรกๆอะ
ก็ใหม่ๆมันก็ต้องฟุ้งอย่างนี้แหละต่อหลายๆวันถึงจะเชื่อง
มันว่า
และนานๆเราจะได้ปฏิบัติสักครั้งหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ปฏิบัติบ่อยอ่ะ
อ๋อครับ อืม
มันไม่มีโอกาสอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องฟุ้งอ่ะแต่เรายังมีบุญนะได้หัดมา
อืม
ได้หัดได้มีศรัทธาได้มาอย่างนี้อ่ะ บุญเก่าทำไว้ดีอ่ะ
อืม
มันมีเหตุปัจจัยสนับสนุน ใครก็จะมาเอามังดูที่คนมีสักเท่าไหร่ ปฏิบัติเนี่ยแต่ถ้าไปนั่งนึกนั่งท่องแล้วก็มีเยอะเลย
อืม
ไอ้นี่มันยากอ่ะมันมาทำแล้วจะได้รู้จักตัวเองอ่ะ มันผิดหรือมันถูกมันไม่มีความสำคัญหรอกสำคัญว่ารู้จักตัวเองว่าจิตใจเราเป็นยังไงอ่ะ
อืม
เห็นไหมทั้งร่างกายทั้งจิตใจนั่นแหละคนเราไปรู้คนอื่นไปรู้นอกตัวที่ตัวนี้ไม่รู้สักหน่อย ไม่มีประโยชน์อะไรรู้ตัวนี่แหละจะพ้นทุกข์ได้
ครับ
รู้คนอื่นนะพ้นทุกข์ไม่ได้หรอกให้รู้ไว้อย่างนี้
อืม
เนี่ยมีศรัทธามีฉันทะ มีความเพียรพอสมควรอย่างนี้ก็ดีมากแล้วนะ
ครับ
แล้วไม่มีอะไรไม่ที่ไม่สะดวกมีมั้งไหม
ก็ไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ก็มีแต่ฟุ้งกับง่วงเนี่ยแหละครับ
ฟุ้งกังวล
คือมาปฏิบัติกี่ทีก็จะมีติดอยู่สองอย่างนะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรง
แล้วเวลาเปลี่ยนนะรู้ผิดอยู่ เวลาเปลี่ยนเวลาแก้
เปลี่ยน ส่วนใหญ่มันถ้าฟุ้งแล้วมันจะเปลี่ยนไม่รู้ตัวมันจะเผลอ
เปลี่ยนไปเลย
ครับ
แล้วหงุดหงิดไหม
ก็มีบางครั้ง <laughs> บางครั้งจะหงุดหงิดเหมือนกัน
อ๋อ หงุดหงิดแล้วถูกป่ะ
ก็ไม่ถูก
ไม่ถูกเพราะเหตุอะไร
ก็เหมือนจะไปบังคับเขา
เห็นไหม เราเนี่ยเรารู้จักเหตุผลตรงเนี้ย สำคัญ
แต่ดูบางทีมันเบามากความหงุดหงิดมันนิดเดียวฮะถ้าอยู่ข้างนอกนี่คงไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหงุดหงิดนะฮะ
ถ้าเราไม่สังเกตเราไม่รู้หรอก
มันอยู่ตรงนี้มัน ครับ
ถ้าเราสังเกตถึงจะรู้เพราะอารมณ์มันละเอียดเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ก็รู้อะไรกันหงุดหงิดนี่เรามีอำนาจอะไร ใช่ไหม
ครับ
ไปตั้งอำนาจขึ้นพอเขาไม่เป็นไปตามใจเราเราก็โกรธเขาหงุดหงิดเขาไม่ถูก เราควรจะเรียนรู้เขาถึงจะถูกต้องใช่ไหม
อืม บางทีนี่มันจะมีแบบแอบไปจัดแจงอะไรบางทีก็มีเหมือนกันว่าเดี๋ยวง่วงแล้วเดี๋ยวจะไปทำอันนู้นนะ
แต่
เดี๋ยวถ้าอันนี้แล้วจะไปทำอันนี้อะไรอย่างนี้มันจะมี
ให้มันหายง่วงสิ
ครับ
เห็นไหมอย่างเงี้ยใช้ได้ที่ไหน
บางทีมันก็มันแต่มันไปแอบทำ
ง่วงแล้วจะ ทำเพื่อให้หายง่วง อย่างเงี้ยเห็นไหมไปล้างหน้าซะมันจะได้ไม่ง่วงอย่างเงี้ย
อืม
ใช้ได้ไหม ไม่ได้หรอก
ก็แสดงใช้ไม่ได้
ไปล้างหน้าได้แต่จะล้างเพราะอะไร เพราะมันไม่สะดวกใช่ไหม
อ๋อ
ดูก็ไม่ได้มันเอาแต่จะหลับมา
ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ย ไอเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอัตตาอนัตตาตรงเนี้ย
อืม
รูปนามนี่เขาเป็นอนัตตานะเขาไม่ใช่มาเป็นเราอย่างเราคิดหรอกไม่ใช่ ถ้าเป็นเราเราก็ไม่ต้องใครจะชอบแก่ล่ะใช่ไหม
ครับ
เจ็บตายเงี้ยเป็นเราเราก็ไม่เอานี่แต่นี่มันไม่ได้เป็นไป ดังเราคิดนี่ มันไม่ใช่เราอ่ะไม่ใช่ตัวของเราอ่ะแต่ไม่มีอ่ะตัวเรา นี่มีโดย บัญญัตินะ
ครับ
มันมาจากกรรมทั้งนั้นกรรมเก่าที่เราทำไว้ก็ได้ขันมาคนละห้าขันห้าขัน ไม่เราไม่มีอำนาจหรอกได้มาก็จริงแต่เราไม่มีอำนาจ เนี่ยมาเราศึกษาเนี่ยเราทำใจถูกตรงกับทางความเป็นจริงอ่ะแล้วปัญญาก็เจริญขึ้นไปเรื่อยสัมมาทิฏฐิอ่ะรู้ถูกอ่ะ ปริยัติสัมมาทิฏฐิปฏิบัติสัมมาทิฏฐิปฏิเวทะสัมมาทิฏฐิ เนี่ยก็จึงจะมีได้ใช่ไหม ถ้าเราวิธีเข้าหัดเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะมีกิเลสเข้าไปอาศัยเรื่อยๆความรู้สึกเพราะกิเลสนี่มันคุ้นเคยนี่ มันไหลอยู่เรื่อยๆเรามันครั้งหนึ่งเราก็ได้นิดๆหน่อยๆก็โอ้ยกำไรเยอะแล้วอ่ะเพราะจริงๆแล้วเราไม่มีเลย มีแต่ความเข้าใจผิดๆทั้งนั้น
ก็ดูเวลาที่เราอยู่กับกิเลสมันเทียบเป็นสัดส่วนกับเวลาที่เราจะมีสติมันน้อยมาก
นั่นน่ะสิให้รู้ไว้เถอะ
มันจะ สิ่งที่สั่งสมมันก็รู้สึกน่ากลัวครับว่ามันจะสั่งสมแต่พวกอกุศลจะเยอะ
ภัยใหญ่เลยล่ะภัยทุกข์ภัยกิเลสนี่ภัยใหญ่ทุกข์ก็ยังไม่ว่านะแต่กิเลสนี่โหสร้างภพชาติ
ครับ อืม
ทุกข์เราก็รับไปเถอะมันเกิดมาแล้วแต่กิเลสนี่ มันให้เราทำกรรมอีก
อืมครับ
ดีเนาะทำบุญเก่ามาดีพ่อคุณ
อืม
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนัทครับ
ชื่อนัทยังจำไม่ได้ บ่อยๆแล้วก็จะจำได้เอง
พอดีก็ได้ภรรยาช่วยส่งเสริมด้วยครับเขาก็
ดี นั่นตี
ช่วยๆกระตุ้นกันนะ
อีหนูนั่นช่วยส่งเสริมทั้งแม่ทั้งสามี ดีมากๆเลยเนาะ ดีแล้วเราจะได้ไม่หลงโลกเกินไป คนเราเกิดมานี่หลงนะ
อืม
มีแต่ความหลงไหล
ครับ
หลงทุกอย่าง อะไรก็หลงทั้งนั้นหลงตัวแล้วก็หลงคนอื่นแล้วก็หลงโลกอีกด้วย
อืม
ดีแล้วล่ะได้โอกาสปฏิบัติบ่อยๆก็ดีพอเราเกษียณได้เราพอแล้วบำนาญพอใช้ตอนนี้สะดวก
อืม
มีใจไว้เถอะเจตนาไว้มันเป็นพลัง
อืม
ว่าชีวิตนี้ เราจะไปทำอะไรคือเราไม่ทำแบบนี้เราก็ไปทำแบบอื่น
อืม
เราไม่ทำบุญเราก็ไปทำบาปใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยกุศลอะไรที่จะพาเราให้ถึงฝั่งคือพ้นทุกข์ได้กุศลนั่นแหละเป็นกุศลที่ประเสริฐ
อืม
นะ
ครับ
ดีละดี ไม่มีอะไรสงสัยใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ
มีไหมปัญหา ไม่มี
ยังไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมี
ครับ
ถ้ามีก็พูดมาเถอะไม่เป็นไร
อ๋อยังอะครับ
ดังอ่ะงั้นให้
ขอบคุณ
พ่อหนุ่มนี่ต่อไป
อ๋อพูดแล้วครับอาจารย์เมื่อวานนี้ครับ
พูดได้นะ
ครับผม
อ๋อไม่มีปัญหาอะไร
ยังไม่มีครับ
เหรอ
ครับ
ฟังมาตลอด
ครับฟังครับ
ฟังมานี่นะ
ครับผม
อ๋อ ดีๆงั้นก็จบอ่ะ พอนะไม่มีปัญหา พอเลิกกันนะ ดีๆพัฒนาสาธุด้วยคนก็ให้มีสติมีปัญญาให้ได้ปฏิบัติธรรมบ่อยๆ สาธุสาธุ